สวัสดีค่ะ พบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันที่ 8 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศเย็นในตอนเช้า กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 21-24 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33-35 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลอันดามัน ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะบริเวณห่างฝั่ง และพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน